อ้าวอ้าวอ้าว หลายคนบอกว่ารออยากเห็นรถมีเลขตัวไหนเนี่ยมีซ้ำนี่นะครับมีซ้ำนี่นะครับ หนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อขอไข่นำนะครับ เลขสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับอ่านะครับนี่นะครับกับเลขที่มายกนะครับขึ้นแม่ ว่าว่าว่าลบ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  ขาดครับ หลุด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  อ่ะลบลบห่างห่างแม่ ขึ้นรถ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  ขึ้นง่ายๆขึ้นง่ายๆ หนึ่งหรือเปล่าหนึ่งหรือเปล่า พี่พี่นั่งนี่ เลยครับเลยครับ สาธุสาธุนะครับใครเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ ห้า หนึ่งศูนย์ห้าแน่นอนนะครับที่เห็นยกมือให้นะครับน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งศูนย์ห้านะครับน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะ หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งศูนย์ห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้าเนาะ พิมพ์กันเข้ามาเลยนะครับพิมพ์กันเข้ามานะครับ วันนี้เราชมบารมีของ แม่ตะเคียนครับ ศูนย์ ห้า
มาแล้วมาแล้วบอกเลขลูกหลานแล้วบัดนี้ยาเอ้ย
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้าเต็มเต็มเลยหนึ่งศูนย์ห้าเต็มเต็มเลย อ่า หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า